สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเช็ค ก้านที่เราเคยฝากไว้ในกระถางนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่ามีรากหรือยังหลังจากที่เราเสียบไว้ประมาณ 3-4 สัปดาห์นะคะ เกือบเดือนแล้วนะคะ นี่เป็นกวักมรกตด่างเหลืองนะคะทุกคน มีรากแล้วค่ะ กวักมรกตด่างเหลือง ก้านนี้ใครรับนะคะ แบ่งปันให้ในราคา 199 บาท รวมส่งนะคะ มีรากแล้วค่ะ ส่วนยอดนี้นะคะ โตเร็วมากเลยค่ะทุกคน ด่างสวยด้วยนะ ด่างสวยทุกใบด้วย มาดูกระถางต้นแม่ดีกว่าค่ะ นี่คือก้านที่เกิดจากการที่เราเฉือนออกมาจากกระถางนี้นะคะ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มพี่น้องของก้านนี้ล่ะค่ะ ส่วน ก้านเดิมๆเราตัดไปชำนะคะ ช่วงนี้ เราไม่รอเวลานะคะ ก้านไหนที่สามารถตัดชำได้แล้วก็เอาไปชำรอดีกว่าดูรอนะคะ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ มีก้านใหม่ ที่เราเตรียมที่จะ แยกขยายนะคะ ตอนนี้ก็ ดูแลลูกๆที่อยู่ในกระถาง เพื่อให้ลูกๆเจริญเติบโตแล้วเราก็จะตัดต้นแม่ขายนะคะ ทำไมด่างสวยจังเลยคะ ส่วนยอดนี้นะคะก็เป็นยอดที่เรา เร่งยอดใหม่จากก้านเดิมคือก้านนี้นะคะ อันนี้คือก้านแม่เขานะ อันนี้ต้นลูก ถ้าใครสนใจก้านนี้นะคะ ตัดสดให้150 บาทค่ะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าก้านประมาณนี้นะคะ ก้านประมาณนี้เขาจะให้ลูกที่มีลักษณะด่างสวยๆนะคะ ยอดนี้ด่างสวยค่ะทุกคน ส่วนก้านนี้เราก็เร่งเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ได้ยอดใหม่แล้ว ส่วนก้านนี้นะคะ ใครอยากได้ตัดสดนะคะ เมื่อกี้แบ่งปันให้ในราคา 160 บาทนะคะ 160 บาทรวมส่งค่ะ ตัดสดนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ถามหาฟอร์มกอนะคะ คุณฐานิตาค่ะ ฝากถามว่ามีฟอร์มกอขายหรือไม่ ถ้าเป็นฟอร์มกอนะคะ ก็จะเริ่มจากกระถางนี้เลยนะคะ กระถางนี้สามารถ ตัดก้านนี้เอาไปชำได้เลยค่ะ เพราะว่าก้านนี้แก่มากๆนะคะ กลุ่มนี้เป็นยอดใหม่ค่ะทุกคน อันนี้ก้านเดิม ก้านนี้มีประมาณ 10 ต้นเลยนะคะ แบ่งปันในราคา 1,190 บาทค่ะสำหรับกระถางนี้นะคะ ส่วนกระถางนี้ค่ะ กระถางนี้แบ่งปันในราคา 699 บาทนะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะ เป็นกระถางฟอร์มกอค่ะ กระถางนี้นะคะ เราก็ขายในราคา 1,190 บาทนะคะ ต้นใหญ่อวบสวยมากๆเลยค่ะ สามารถเอาไปแยกขยายได้เลยนะคะ วันนี้อัปเดตกลุ่มนี้ก่อนนะคะสำหรับใครที่มองหากวักมรกตด่างค่ะสำหรับกระถางนี้นะคะ คุณ บุญญาพรนะคะ รับเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับกระถางนี้นะคะ ฟอร์มกอ อันนี้ต้นลูก กระถางนี้เราขาย 1,299 บาทค่ะ เพื่อนของเรารับเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตกวักมรกต สำหรับเพื่อนๆที่สนใจตามหาอยากจะ ทดลองปลูกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ขอบคุณมากๆเลย เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ